วิธีทำน้ำเชื่อมง่ายๆ น้ำตาล 500 กรัม น้ำ 250 มิลลิลิตร ตั้งไฟอ่อนๆ อัตราส่วนจะเป็นน้ำตาล 2 ส่วน น้ำ 1 ส่วน ตั้งไฟอ่อนๆ ใช้อุณหภูมิคงที่ ปล่อยให้น้ำตาลค่อยๆละลายเอง ห้ามคนเด็ดขาด น้ำตาลละลายดีแล้ว ปิดแก๊สพักไว้ให้เย็น จากนั้นเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลย เก็บไว้ในตู้เย็น สามารถนำออกมาใช้ได้ทุกเมื่อ สะดวกสบายมาก น้ำเชื่อมไม่จับตัวเป็นตะกอนด้วย ใช้หมดจนหยดสุดท้ายเลย